สวัสดีครับ พบกับpat pk ชาแนล นะครับ วันนี้จะพามาชมตลาดพระเครื่องที่มหาสารคามนะครับ เป็นตลาดพระเครื่องแถบอีสานที่ใหญ่ที่สุดนะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ สารคามตลาดพระเครื่องครับมารินพลาซ่านะครับ เป็นตลาดใหญ่นะครับ ช่วงนี้เช้าอยู่นะครับ จะมีร้านก๋วยเตี๋ยวน่าอร่อยมากนะครับ อันนี้ช่วงเช้าอยู่คนยังไม่เยอะครับ คนยังทยอยมานะครับ จะเป็นร้าน ใหญ่จะมีตู้มีห้องนะครับ เป็นร้านพระเครื่องนะครับ ที่ อยู่ในมหาสารคามนะครับนี่ครับพระเครื่องเยอะแยะสมเด็จนะครับ ก็มี นี่ครับเซียนใหญ่เบอร์หนึ่งแถวอีสานนะครับ นี่ครับพระเครื่องสวยงามมากครับแวะมาชมดูได้นะครับพระกองก็มีนะครับ ตลาดคึกคืนมากนะครับ วันนี้นี่ครับ คนเยอะนะครับแวะมาดูมาชมนะครับ คนเยอะมากนะครับ นี่มีพระดีๆให้เลือกสรรหามากมายนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ นี่ ครับ พระเยอะมากครับแวะมาชมมาเลือกนะ นี่ครับ คนเยอะมากครับ ตลาด มหาสารคามนะครับ ตลาดใหญ่เลยนะ จะมีทุกซอกทุกซอยนะครับ มี ร้านพระเครื่องนี้ยังไม่เปิดนะสายๆเขาจะมาสายๆนะครับเขาเปิดถึงเกือบเย็นนะครับ ที่นี่ นี่ครับ ลองมาชมนะครับ พระดีๆเยอะมากมายให้เลือกให้ชมนะครับ นี่ครับ มีทุกซอยเลยนะครับ นี่ ร้านใหญ่พระมากมายแวะมาดูนะครับ มาชมกันนะครับ ครับอย่าลืมมาชมนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ กำลังทยอยกันเข้ากันเข้ามานะครับ ยังไงอย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ผมหน่อยกดฝากติดตามหน่อยนะครับมือใหม่ YouTube นะครับ จะขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะครับ ผม นะครับ ฝากด้วยนะครับ ฝากช่องด้วยนะครับ ผมครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ